Project Zomboid เกมเอาชีวิตรอดในโลกล่มสลาย ในโลกล่มสลายแบบนี้ ผมกับเพื่อนๆในทีมจะเอาชีวิตรอดไปได้ยังไง ทั้งความรู้และทักษะถือว่ามือใหม่มากสำหรับเกมนี้ คลิปที่จะดูต่อจากนี้เนี่ยพวกผมได้รวมตัวกันเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวอร์หนึ่งแล้วกันนะ ผมกับคนในตี้เนี่ยก็ได้เล่นกันไปสักระยะหนึ่งแล้ว ผมเลยอยากตัดสินใจว่าอยากทำคลิป project zomboid ขึ้นมา ยังไงก็ฝากติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยครับ อยู่ๆแจ้งเตือน Discord ก็ขึ้นมาว่า ย้ายบ้านกันไหม มีแหล่งดีกว่านี้อีก หลังจากที่ผมเพิ่งทำบ้านตรงนี้เสร็จไปเมื่อวานกำลังล้อมรั้วเลย ซึ่งบ้านของเราที่เราอยู่ตอนนี้มันไม่มีแหล่งน้ำไม่มีอะไรเลย รถก็เข้ายาก ห่างไกลจากผู้คนและความเจริญอีก แล้วก็ไม่มี safe zone ด้วยเซิร์ฟที่พวกผมเล่นกันอยู่เนี่ยเป็น PVE นะครับ ไม่ใช่ PVP ซึ่งมันไม่สามารถยิงกันเองได้ แค่ซอมบี้พวกผมก็ปวดหัวแล้วอะ ผมเข้าเกมช้ากว่าคนอื่นไปมากเลย ซึ่งสมาชิกส่วนใหญ่เขาได้ออกไปฟาร์มกันหมดแล้ว ซึ่งผมก็อยู่บ้านคนเดียวตอนนี้ ก่อนนะพวกเขาจะย้ายบ้านกันนะผมขอทำตัวให้เป็นประโยชน์ซะหน่อยแล้วกัน ด้วยการยืนนิ่งๆเฉยๆตรงนี้แหละ แต่อยู่ประโยชน์ของผมก็ได้เกิดขึ้นมา เมื่อคนในตี้ก็ถามว่าเราจะไปอยู่ตรงไหนกันดี
เราจะไปอยู่แถวไหนอะ ที่มันใกล้ๆอะ
นั่นน่ะสิพี่
ติดน้ำอะน่าจะดีนะผมว่าให้มีแอ่งน้ำอะ
ใกล้ๆเหรอ
อืม ตรงนี้อะ
ใกล้ๆมีแอ่งน้ำ
เอเอไม่ใช่เอตรงเนี่ย A28เหรอ
AA 28เหรอ
A28 แต่มันไม่มีถนนนะเด็
AA 28เหรอตรงนั้นพี่ ใช่ปะ
เออถนนไม่มีถนนไม่มี
ใช่
อ่า
อืม ตรงนี้เลยปะ AF24อ่ะ
AF เหรอ
แต่ก็ไกลอยู่นะ A24ก็ไม่ได้มี ถนนตัดเข้าไป
อืมใช่ ถ้าจะไปก็ต้องถางป่าเลยอะ
เอ้ยนี่ไง AB 29อ่ะ
ถ้าไป
ได้ปะ
ต้องหาเป็นบ้านด้วยนะเว้ยเป็นบ้านที่แบบ
พร้อมอะ
ใหญ่หน่อยอ่ะ
เนี่ย AB 29พี่
ใช่ มันอยู่ในเมืองอะพี่
ดูดิ
ก็แอดมินเขาจะเอานอกเมืองใช่
ไม่ได้เหรอ
ต้องเอานอกเมืองน่ะอย่างนี้แม่
แป๊บนึงดูอยู่
W25 เนี่ยข้างบนนะพี่
เดี๋ยวลองไปคุยกับแอดมินไหม
อืม
เดี๋ยวผมลองไปคุยครับ
จากทีมสำรวจที่ออกไปสำรวจรอบแรก เขาได้ขับรถกลับมา แล้วก็ได้ตกลงกันว่าจะไป W25 และเริ่มช่วยกันขนของ แล้วก็ได้มีน้องเข้ามาใหม่ในตี้อีก2คนเพื่อช่วยกันขนของอีก
เป็นไหม โอ้ ตอนนี้ยังพร่ำเพ้ออยู่
หลังจากขนของเสร็จแล้วคนในตี้ก็ได้วานให้ผมขี่มอไซค์ตามไปให้หน่อย ผมก็เลยได้กลายเป็นเด็กแว้นในคราบบิ๊กไบค์
ขับรถคันนี้ไป คิดได้ว่าก่อนหรือว่าผมต้องอนุญาตก่อน
มันต้องอนุญาตกับมั้งพี่
โอเคอ่ะได้ปะ
ไอ้กอนจะไปกับพี่หรือว่าจะไปมอไซค์ขี่มอไซค์ไปแล้วกันนะ
ขี่ไปให้หน่อย ขึ้นเลยได้ปะ
ไปละ
เบรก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 บาร์นะ
โอเค
ค่อยๆไปอ่ะรถมันเบรกแล้วรถมันจะหมุนสะบัดอ่ะเหมือนขี่มาเล่นเอ็มอ่ะ
ขี่มาเล่นยังไม่สะบัด
เอ๊ะต้องจ้ะจ้ะจ้ะ
จ้ะจ้ะ
จ้ะก่อน
เออ
จ้ะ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 
แล้วก็เป็นซะอย่างนี้
จ้ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยชี้เท่ว่ะยืนบนเบาะได้ด้วยยืนบนเบาะได้ด้วยเท่ว่ะ
เฮียจะเบิ้ลนี่ติดเบิ้ลหรอชอบเบิ้ลหรอ ชอบเร่งเครื่องหรอ
ระหว่างที่ผมกำลังเดินทางกลับไปบ้านใหม่นั้น ก็ได้แวะรับน้องที่กำลังเข้าเซิร์ฟมาใหม่สักแป๊บหนึ่ง
เอายัง
แล้วก็คอร์ส
คุณเมอร์เดอร์
เอ้า
มาดูคุยกับสาวป่ะ
ชื่อเนี้ยมันเหมือน
อะไรอะใครอะ
มันเหมือนชื่อแบบ
รอรับพวกอยู่
คุยกับสาวไหม
ไม่ใช่ในรหัส
ไม่เอาสาวยังกลัวผมอยู่เลยเมื่อกี้
เอ้ยตอนนี้ไม่กลัวแล้วมาเร็วเข้ามาแล้ว
ใช่ account อ่ะ
รู้ได้ไงเขาจะไม่กลัวผมอะ ก็นั่นแหละครับ อยู่ๆแอดมินก็ warp มาหาผมแล้วก็พาผมไปเจอผู้เล่นใหม่ที่เพิ่งเข้าเซิร์ฟมา
8 ตัว
เอา
ไปอันนี้ร้องไห้หรือหัวเราะเนี่ยดูมีความสุขจัง
ที่ก่อนเจอสาว
คุณเมอร์เดอร์มาเขาร้องไห้เลยอ่ะ
โอ้โหเยอะถามไม่หมด
ไม่ใช่แล้วไหนแอดมินสาว
ไปซอมบี้เยอะ
นี่ไงคุยคุณสองเปิดก็ดอนเปิดให้เด็กคุยกันนะ
ลองเข้าดิ
ฮัลโหล
นี่ไง
โอ้โห
บอกแล้ว
ตัวละครแม่งกับผมอีก
ก็ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวไป
มีรั้วให้
เป็นกอร์ดอนแรมซี่ค่ะ
เอานี่ไงนี่ไงได้แล้ว
ระดับ
กินงูหรือเปล่า
แล้วมันโหลดอย่างเยอะแยะเลยนะพี่
กินหมด
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คีปเมอร์ซิเดสเบนซ์
อันนี้มากับตี้เหรอครับ
นี่แหละเองกดโหลด
ไม่ค่ะมาคนเดียว
อ๋อสู้ๆครับ
โอ้เป็น10ชาติ
ไม่แนะนำอย่างอื่นเลยเหรอแนะนำ
รันลงมาเรื่อย
อ๋อใช่เหรอแค่เนี้ย
ยูริยังสอน
แนะนำอะไรอะผม
กินน้ำเลย
ยังเอาตัวเองไม่รอดเลย
ไอ้นี่ยังไง
เฮ้ยพื้นฐานทั่วไป basic ไง
เอาตัวเองให้รอดครับ ซอมบี้อย่าไปยุ่งกับมัน
ถ้าเป็นเซิร์ฟอื่นมาแล้วมาโหลด
อยู่กับคนเยอะๆไว้
ไปนั่งกดเลิกติดแบบเลิก
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่ครับ คอยเดินตามหลังผู้ใหญ่ครับ
ในเวิร์กช็อปไง
แล้วก็คอยให้คนอื่นตีซอมบี้ให้เราพื้นฐานที่ดีแล้วครับตอนนี้
อันนี้นะ ก็สมมุติว่าเราไปฟาร์มตามบ้านเนาะแล้วเราเจออาหารกระป๋องแบบเนี้ย
ผมเดินออกมาจากวงสนทนาตรงนั้นดีกว่า รู้สึกว่าให้คำแนะนำใครไม่ค่อยเก่งด้วย แล้วก็เข้าหาผู้หญิงไม่ค่อยเก่งอะนะประเด็นเลยหลักๆของผม แล้วก็น้องที่ผมบอกว่ากำลังลงเซิร์ฟมาแม่งเข้าส่ง whitelist ไปผิดเซิร์ฟอะผมก็เลยกลับไปบ้านต่อดีกว่า ถึงบ้านใหม่แล้วก็ต้องสำรวจพื้นที่สักหน่อย ห้องครัว ห้องน้ำ ห้องนั่งเล่น ห้องนอนของชายฉกรรจ์ทั้งหลาย เดินทางมาเหนื่อยๆขอนอนพักสักหน่อยดีกว่า ตื่นมาก็รับบทเป็นคนรักป่าทันทีเลย ด้วยการตัดไม้ พอจัดบ้านและจัดการตัวเองเสร็จทุกอย่างแล้ว ผมก็ได้ข่าวจากแอดมินมาว่ามีเมืองเมืองหนึ่งที่ผู้เล่นยังไม่ได้ไปฟาร์มโอ้ยเหี้ย
โคตรไกลอะ
พร้อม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 
เมืองใหญ่
ใช่ซ้ายล่างเลยซ้ายล่างเมืองซ้ายล่างเลยใช่ไหมพี่
ใช่
หยุดฟาร์มระหว่างเดินทางสักหน่อย ค้นแล้วก็ค้นแล้วก็ค้นให้หมดแวะพักตีกับ FC นิดหน่อยขนาดยังไม่ลงคลิปแล้วเนี่ยยังแห่กันมาขนาดนี้ลงคลิปแล้วจะมากันขนาดไหน เดินทางกันต่อจุดหมายอีกไกล แลบเอกแลบเอกโยโยเหมือนจะมีปัญหาระหว่างทางจากการใช้รถต้องเปลี่ยนเป็นเดินเท้าแทน อุ้ย
ต้องเดินตีนวะยังไงก็ต้องเดินตีนเข้า
มีเข้าทางขวาเห็นปะจี๊ด
เออว่ะ
เอารถเข้าไปจอดข้างในได้ขวาน่ะเห็นปะ
แต่ขี่บนหญ้าตอนออกมาหนีอ่ะมันจะฝืดอะดิพี่
แล้วก็จอดไปข้างหน้านี่แหละ
เคลียร์ให้เดี๋ยวกูเคลียร์ซอมบี้ให้พวกมึงก็ไปเอาไปจอด
จอดข้างหน้านี่แหละจอดข้างหน้านี่ไปเลย
สำรวจพื้นที่นี้อยู่สักระยะหนึ่งสรุปแล้วมันไม่มีอะไรเลยพวกผมเลยเดินทางกันต่อดีกว่าแวะทักทาย FC ระหว่างทางกันด้วยก็นะคนมันเนื้อหอมอะครับ FC มากันเต็มเลย เดินมาเจอแคมป์ใต้อุโมงค์การนอนเป็นเรื่องของเด็กเพราะฉะนั้นใครสนเดินมาได้สักพักหนึ่งพวกเราเริ่มเจอจุดฟาร์มกัน
ใครนำวะใครมีไฟฉายวะ
มีปะใครมี
เนี่ย
พี่ชาย
ไอ้ยัมมี่ไอ้เบลลี่เหรอ
แผ่นเหล็กอุ้ยแผ่นเหล็กนี่ก็เอาไปซ่อมเอาไปซ่อมนี่ได้ใช่
ซอมบี้นะ
เสียงผีเลย
ไปไหนกันแล้วเนี่ย
เดินมาทางขวาเอ้ยรอก่อนรอพวกก่อน
ซอมบี้นะกำลังมา2ตัว
มีกระเป๋าตัวนึง
ก็หลังจากนี้มันเป็นการตีซอมบี้ซะส่วนใหญ่อะอะไรที่มันไม่จำเป็นผมจะตัดออกไปแล้วกันนะคลิปมันยาวมากอะอยู่ๆน้องใหม่ในตี้เราก็ได้ประสบการณ์ครั้งแรกของการเล่นเกมนี้
เดี๋ยวไว้ก่อน
ไปดิก็เข้านี่
เข้ามาอย่างเงี้ยเดี๋ยวไปฟังวันในเนี่ย
ผลักเลยนะผลักเลยนะเฮ้ยหลังเข้าหลังเข้ายัมมี่หลัมมี่กูว่าแล้วไงกูว่าแล้วไง
อยู่จอไปละ
เรียบร้อยยัมมี่กูโดนแดกแล้ว
ออกมาพี่ออกมาพี่วิ่งออกมาเลยอ๋อ
ตายหมด
เรียบร้อย
ยัมมี่โดนแดก
หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
บุฟเฟ่ไหนศพมันอยู่ไหน
เฮ้ยกูถูกกัดคอไอ้สัตว์
ใช่เหรอ
ตัดคอทิ้งตัดคอทิ้ง เอาชุดทหารเนี่ยมันเอาบุหรี่เย็นไป
ไอ้เหี้ยต้องเอาอะไรบ้างวันนี้
ยัดของยัมมี่ใส่กระเป๋าอะแล้วก็ถื
อกระเป๋ามันอะ
แล้วผมเพิ่งสังเกตได้ว่าตัวละครผมนั้นมันปวด ต้าออกไปก่อนแป๊บนึงได้ปะ
ขี้
เออ
เขิน
ปิดประตูแล้ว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 
เขิน
แล้วหลังจากนั้นพวกผมก็ได้แยกย้ายไปหาของอะแต่ฟาร์มกันไปได้ประมาณ2ชั่วโมงได้อะคนในช่องแชทก็ได้บอกผมว่าเมืองนี้เป็นเมืองบั๊กอะของมันไม่รีทำไงได้ล่ะครับพวกผมมาไกลเกินจะถอยหลังกลับแล้วตอนนี้
เฮ้ยเฟี้ยวหน้ากากกันแก๊สมันเสื่อมเพื่ออะไรวะพี่
ไอ้เหี้ย
กันซอมบี้
ร่างกายแม่งไอ้เหี้ยเข้ามาฟาร์มเมืองนี้เหมือนกูอยู่บ้านอะแบบกูฟาร์มด้านนอกแม่งน่าจะสบายกว่าโอ้โหมันโคตรทรหดเลยเขาฟาร์มกันได้ยังไงวะไอ้เหี้ย
ไม่เว้ยผมเห็นเขาฟาร์มเขาขี่รถด้วยแล้วก็ไล่ตีซอมบี้แล้วก็ฟาร์มฟาร์มฟาร์มของเขาไปเรื่อย
เออคือเขาฟาร์มแค่แหวนไง
อืม
ไอ้เหี้ยฟาร์มแบบเครื่องประดับที่นั่นแล้วก็ไปขาย ไอ้เหี้ยเราเดินฟาร์มแต่ละหลังโอ้โห วันไหนอะ
แค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะเอาจริง
เด้งแต่กี่โมงอะตั้งแต่เที่ยงคืนอะตีสี่แล้วเลยไอ้เหี้ย แม่งเพลินจัดตี 3:30แล้วเนี่ย แต่มันหนุกดีถ้าเล่นกับเพื่อนอ่ะ มันไม่เหงาไม่ได้เล่นกับเพื่อนอะไอ้เหี้ยเล่นคนเดียวไปแล้วเนี่ยหลับ
ตายแล้ววันนี้ตายนะฮะ
เออตายด้วยดีนะเล่นกับเพื่อนไอ้เหี้ย
เฮ้ยก่อนปั๊มอีกทีนะ
แต่พวกคนเดียวเขาอยู่ได้นะพี่แบบมันเรื่อย
โอเคพี่นอนเลยเดี๋ยวพ่อเอง ก็นั่นแหละครับอย่างที่ได้ยินเลยพวกผมรันกันมาตั้งแต่ทุ่มหนึ่งแล้วอะปัจจุบันตอนนั้นก็น่าจะตี 3ได้แล้ว เพราะผมตอนนั้นในตี้ก็คือง่วงกันสุดๆมากแล้วอะแต่ไม่สามารถออกเกมกันได้อะเพราะถ้าออกเกมไปก็รู้เลยว่าไม่สามารถกลับได้แน่นอนเพราะห่างไกลตัวบ้านมากๆเวลาตอนนี้ก็น่าจะตี 4ได้แล้วพวกผมเริ่มไม่ไหวจริงๆแล้วตอนนี้เลยตกลงกันว่าจะถอนตัวไปก่อนบางส่วนแล้วก็จะกลับมารับบางส่วนอีกรอบหนึ่งในความโชคดีครับพวกผมเจอรถที่ใช้งานได้สบายหน่อยตี 5ต้องเดินเดินหนึ่งนะ
ๆอุ้มอุ้มอุ้ม
ไม่เดี๋ยวเอาไปเอารถข้างนอกไง
เออ พวกผมวนหาทางออกกันร่วม10 นาทีได้แต่ก็โชคดีครับหาทางออกมาจนเจอมือใหม่แล้วเนาะสุดท้ายรถที่เราได้มานั้นมันก็ขับชนเยอะเกินไปอะจนเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นไป
รถดับอีกแล้ว สู้เขาลูกสู้เขา
อีเหี้ยทำไมชีวิตกูลำบากขนาดนี้
ยากเหลือเกิน
เมื่อกี้เดี๋ยวแม่กี้ก็แตก
ชีวิตจริงกูเสียวสันหลังวาบ ระหว่างที่ออกมากำลังจะเข้าไปรับอีกคนนั้นอยู่ๆอีกคนก็ได้ประสบอุบัติเหตุขึ้นมาทำให้ต้องรีบเข้าไปช่วยทันที
ตายจริงว่ะ
เฮ้ยเอาดีตายแล้วเหรอ
ใช่พี่อันนี้ตายจริงนะเนี่ยไม่ได้แกล้งเลยเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง จะตายแล้วเนี่ยไอ้เหี้ยเดินขึ้นไปชั้นบนอยู่ดีแม่งร่วงลงมาเฉยเลย พื้นเป็นรู
เดี๋ยวกูไปรับ
ไม่รู้ว่าพื้นเป็นรู
มึงไม่ต้องฟาร์มแล้วเดี๋ยวกูไปรับ
อยู่เฉยๆไปเลยพี่ตอนนั้น
ฉันนั่งนิ่งๆแล้วเนี่ย เลือดแม่ง
เฮียแต่กูรู้สึกว่ายังไม่ได้เฮียอะไร
หัวใจแล้วเนี่ย
ปล่อยไปก่อน
ในตัวฉันเพียบเลยพี่มาตรงจุดฉันเลย
จากนั้นผมเลยตัดสินใจขออยู่ข้างนอกต่อดีกว่าเพราะผมเริ่มไม่ไหวแล้วอะมันจะตี 5แล้วตอนนั้นถ้าสรุปเหตุการณ์ตอนนี้คือคนในตี้เราเสียไป2คนของที่ได้มาฟาร์มนั้นแทบไม่ได้อะไรที่จำเป็นเลยมาฟาร์มรอบนี้รู้สึกว่าเสียอะไรไปเยอะมากเลยครับ แต่ถือว่าได้ประสบการณ์กับเมืองนี้ไปจริงๆมันมีเหตุการณ์มากมายต่อจากนี้อีกแต่มันมีแค่เสียงแล้วอะ ผมเลยไม่ได้ตัดลงมายังไงใครอยากดูพวกผมเล่นก็ติดตามได้ทุกวันเวลา 1 ทุ่มครับกับ project zomboid